โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตแผนทองคำในวันที่ สามสิบ มิถุนายนกันนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะต้องบอกว่าทิศทางของราคาทองคำเนี่ยมีการส่งนัยยะสำคัญบางอย่างที่ไอเห็นเนาะว่ามีโอกาสจะเกิดขึ้นแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูแผนของ time frame ใหญ่กันก่อนว่าตอนนี้นะคะทิศทางของทองคำเป็นยังไงกันบ้าง ไปดู day กันเลยนะคะอ่ะเมื่อวานเนาะจากที่มีการจบของ เอ่อแท่งเทียน day นะคะ ก็เป็น doji นะคะ อย่างชัดเจนแล้วรูดไส้แบบรัวๆเลยนะคะ อันนี้แผนของเมื่อวานที่ให้ไปเนาะก็ปลายไส้กันอยู่นะคะ กับแนวของต้านเนาะที่แบบให้ sell นะคะ ทั้งจังหวะรูดขึ้นรูดลงนี่คือแบบสวยงามมากนะคะ แต่เอ่อขา buy เนี่ยที่สังเกตตอนแรกเนี่ยจากโซนนี้เนาะที่ให้ไปเนี่ยก็ยังคงใช้ได้นะคะ แต่ว่ามันก็ยังไม่ ไม่สวยที่จะ buy ในโซนไหนต่างๆ เพราะเวลาแพ้มันแพ้ค่อนข้างเยอะเนาะ แต่ทีนี้ถ้าเราแบบอยากจะ buy เหมือนที่บอกแหละก็ เอส แอล นะคะ ก็แบบ buy ไส้ข้างล่างไปเลยเนาะตรงนี้นะคะอ่ะทีนี้นะคะเรามาดูกันหน่อยว่าแบบทองคำไปในทางไหนกันแล้วบ้าง แล้วมีโอกาสจะไปในโซนไหนบ้าง เหมือนที่แจ้งไปเมื่อวานนะคะ ก็มีโอกาสจะอยู่ในโซนนี้ถูกไหมแล้วก็ลงมาทำสมบูรณ์ใช่ไหมแล้วก็มีโอกาสขึ้นไป แล้วก็อาจจะมีการดับทำ double อ่า เอ่อ bottom นะคะ แล้วก็อาจจะร่วงอย่างนี้ อ่ะแบบหนึ่งโอ้ อ่ะอาจจะร่วงไปอย่างนี้นะคะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ อ่ะ มีโอกาสลงไปทำสมบูรณ์ถูกไหมแล้วขึ้นมาแล้วอาจจะทำเป็น double อ่าแล้วก็ขึ้นไปหาโซน อีกรอบนี้คือจะแบบวาดมือแล้วนะ <laughs> อ่ะโอเคนะคะ โอเค อาจจะเป็นแบบนี้ อ่าใช่ไหม แต่ pattern เมื่อวานเนี่ย ลักษณะของการเกิดแท่งเทียนเนาะมีนัยยะการบอกทิศทางของราคาทองที่มีโอกาสสวิงแล้วนะคะ มีโอกาสสวิงแล้วนะคะ แต่ก็อาจจะรูดไส้เก็บไส้เก็บเอ่ออยู่ในกรอบ demand อยู่อีกสักครั้งสองครั้งเนาะอ่ะทีนี้มาดูกันว่าพอมันเกิดเป็นแท่ง doji อย่างนี้นะคะทิศทางของพี่ทองเนี่ยก็อาจจะเป็นไปในทางนี้เลยนะคะ เช่นขึ้นไปหาต้านอ่าแล้วอาจจะลงต่ออย่างนี้ อืมนะคะ ทีนี้สัดส่วนทองคำของเขานะคะ เขาจะมีโอกาสเด้งไปอยู่ในโซนไหนนะคะอ่าเราเริ่มมองปลายไส้ตรงนี้แล้วนะ เห็นไหมโซนนี้ก็จะเป็น สามสิบแปดจุดสอง นะคะ ถ้าใครแบบวางแผนเทรดเนี่ย โซนนี้ก็เป็นโซนสวย สวยๆ โซนหนึ่งเลยนะคะ ของการ sell ลงมา เดี๋ยวนะ ขอวาดอันนี้ให้เห็นหน่อย มันมีกรอบของมันอยู่นะ มันมีกรอบของมันอยู่ ซึ่งกรอบนี้นะคะ ใครไปวางแผนเทรดนะคะ ใน ในวันหน้าเนาะนี่จากวันนี้นะคะที่ pattern เขาบอกนะคะ ก็สามารถเอ่อค่อยๆวางแผนในการออกออเดอร์ได้เลยนะคะ โซนที่สองนะคะที่แบบสวยๆเลยนะคะ ถ้าขึ้นมาก็คือโซนห้าสิบเนาะ อ่ะ โซนห้าสิบนะคะ ก็จะเป็นโซนนี้ ซึ่งโดยปกติเนี่ยการวางแผนการเทรดเนี่ยไอก็จะวางแผนอยู่ประมาณสามโซนนะคะ ที่สวยๆในการเก็บ sell นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเอาโซนชัวร์เลยถ้ามาถึงเนี่ยเป็นโซนที่ไอมองว่าการเก็บออเดอร์เนี่ย ดีมากนะคะ แล้วก็ได้เก็บกำไรจุดแบบร่วง กราวใจแน่นอนนะคะ ถึงแบบไปผิดทางหน่อยเนี่ยก็มีโอกาสลงมาเอ่อ ให้ทำกำไรได้ค่ะ sell นะคะ อีกโซนหนึ่งนะคะที่มองว่าเป็นโซนที่แบบค่อนข้างขึ้นไปยากนะคะ แต่ว่าเป็นโซนหนึ่งที่สวยเช่นกันที่แบบจ้องตามองอยู่นะคะ ก็คือโซนนี้ ก็จะมี supply เนาะในการ confirm อยู่ แล้วก็มี หกสิบเอ็ดจุดแปด นะคะ ในการ confirm อยู่เนาะแต่มีโอกาสขึ้นไปถึงไหมเนี่ย อันนี้ก็รอดูกันไปนะคะ แต่ถ้าไปถึงเนี่ยโซนนี้เป็นโซนที่ดีที่สุดเลยนะในการออก sell นะคะอ่ะ ทีนี้จริงๆมันมีดีอีกโซนหนึ่งแต่ว่าเอาให้มันผ่านโซนนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะถ้ามันมี pattern แบบบ่งบอกเมื่อไหร่ว่ามันขึ้นไปถึงแล้ว pattern ยังไปต่อเนี่ยจริงๆยังมีอีกโซนหนึ่งนะคะ ที่แบบเล็งๆเอาไว้เนาะเออก็จะเป็นโซนข้างบนนี้ วาดไว้แล้วกันเนาะแต่ไกลหน่อยนะคะ ไกลหน่อยโซนที่สี่เนี่ยของการ pattern สร้างตรงนี้เนาะจะ จะสวยเช่นกันเพราะอะไรนะคะ ก็ pattern คิว เอ็ม นะคะ ที่แบบทำครบสมบูรณ์ของ คิว เอ็ม แอล นะคะ ก็ว่ากันไปถ้ามันขึ้นไปถึงนะคะ แต่ถ้าขึ้นไม่ถึงก็หาจุด sell ที่มันแน่นอนที่มีโอกาสจะแบบเออใช้ได้เนาะก็จะเป็นโซนแรกเลย สามสิบแปดจุดสอง ตรงนี้นะคะ อันนี้คือขา sell เนาะ อันนี้คือทิศทางที่มันจะบ่งบอกแล้วว่ามีโอกาสที่จะเกิด pattern ตรงนี้นะคะ ใครที่จะวางแผนในการ buy นะคะ ของวันนี้เนาะ วางแผน buy ในวันนี้ก่อนนะ ก็เหมือนที่บอกเลยถ้า buy เอ่อสดๆไปเลยนะคะ ตอนนี้ ถ้า buy สดๆเนาะตอนนี้นะคะ ก็ เอส แอล อยู่แถวนี้นะคะ แล้วก็ ที พี ก็อาจจะไปเก็บที่อ่าโซนนี้อ่ะ supply ข้างบนนี้นะคะ โดยประมาณเนาะโดยประมาณ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นโซนที่สวยนะ เป็นโซนที่ดีนะคะ ที่มีโอกาสจะไปถึงเนาะอ่ะอีกโซนหนึ่งที่มันต้องผ่านให้ได้นะคะ จะผ่านได้ไหมนะคะ ก็ต้องรอดูตอนราคากราฟขึ้นไปก็คือ ยี่สิบสามจุดหก นะคะ ในโซนนี้ เพราะว่ามันมีการเป็นนัยยะของการเปลี่ยนรับเป็นต้านอยู่เนาะแล้วก็จะมี supply เล็กๆนะคะ ที่แบบให้เรามองเห็นอยู่ในโซนนี้นะคะ ว่ามีโอกาสจะขึ้นมาถึงเนาะดังนั้นนะคะ ใคร buy ขึ้นไปเนี่ย สิ่งที่เราต้องวางแผนเลยก็คือ เอ่อเอาการ trailing นะคะ หรือการกั้นหน้าทุนเนี่ยมาช่วยนะคะ ในการที่แบบควบคุมพอร์ตเนาะอ่ะอันนี้ก็คือในโซนนะคะ ที่มีโอกาสมีหน้า buy หน้าหน้าที่จะขึ้นไปถึงแล้วมีโอกาสลงทั้งนั้นเลยนะคะ ก็จะเป็นโซนที่โอ้โหมีหลายโซนเลย โซนหนึ่งนะคะ โซนสองนะคะ โซนสามนะคะ แล้วก็โซนสี่แล้วก็โซนที่ห้านะคะอ่ะใครก็แบบอยากรู้ว่าราคามันอยู่ตรงไหนบ้างเนี่ย ก็ stop ดูเนาะแต่ละโซนเนี่ยเวลากดเนี่ยมันจะขึ้นเลขอยู่นะคะนี่เห็นไหมจะขึ้นเลขอยู่ ก็ไปตีราคากันได้นะคะ ในการวางแผนการเทรดหน้า sell นะคะ ส่วนหน้า buy นะคะ ตอนนี้เนี่ยการสวิงขึ้นไปเนี่ยไอก็มองว่ามันมีโอกาสถ้าเอาแบบสมบูรณ์ตามตาม ทิศทางของราคาทองคำที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นเนาะก็ตรงนี้เลย แถวๆนี้เลยนะคะ แถวๆนี้เลย อ่านะคะทำทำครบสมบูรณ์เนาะเพราะว่าอะไรก็มีการสร้าง swing low swing high เนาะของ time frame ใหญ่นะคะ แล้วค่อยร่วงนะคะ ไปหารับ week เนาะรับ week ก็จะอยู่ด้านล่างเลยทุกคนอ่ารับ week ก็จะอยู่ด้านล่างเลย เมื่อกี้เนี่ยกี่พันจุดอะ อืมอ่ะประมาณหกพันจุดนะคะ ประมาณหกพันจุด เอ่อรับ week ก็จะอยู่ด้านล่างเลยค่ะทุกคนอ่ะนี่ก็จะเป็นรับ week เนาะอ่าอันนี้ก็จะเป็นรับ week ทีนี้ เรามาวางแผนเทรดอันนี้คือจุดได้เปรียบละ จุดได้เปรียบต่างๆ ที่เราจะมองหาในการเข้าออเดอร์ละนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าแล้วถ้าวันนี้เราจะออกออเดอร์นะคะ ไม้นี้นะคะ ถ้าออกสดไปเลยเนี่ย ก็ถือว่าเป็นไม้หนึ่งที่แบบวางแผนในการแบบออกออเดอร์ เอ่อเสี่ยงกันนิดนึงนะคะ เพราะว่ามีโอกาสเก็บไส้อยู่นะคะ มีโอกาสเก็บไส้อยู่ในวันนี้นะคะ ในวันนี้ ในวันนี้มีข่าวอะไรให้เราสังเกตบ้างนะคะ ไปดูข่าวกันนิดนึง วันนี้วันศุกร์นะคะ มี ยู เอส ดี นะคะ ตอนเอ่อหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะหนึ่งทุ่มครึ่งเนาะก็จะเป็นการแบบพูดถึงราคา index ต่างๆนะคะ ก็น่าจะมีการส่งผลนิดนึงอะ่ะ เพราะช่วงนี้ก็มีข่าว ยู เอส ดี ค่อนข้างบ่อยในเรื่องของดอกเบี้ยก็ดี ในเรื่องของการประกาศของพาวเวลก็ดีนะคะ ทุกเรื่องเนี่ยก็เป็นการเอ่อส่งผลกระทบเกี่ยวกับเศรษฐกิจหมดเลยนะคะของอเมริกานะคะ ดังนั้นใครวางแผนเทรดทองคำเนี่ยทิศทางของราคาทองคำเนี่ยก็กำลังบ่งบอกของการ มีการสร้างสวิงเนาะอ่านะคะ วันนี้การวิเคราะห์สองเทคนิคไปด้วยกันไม่ว่าจะเป็น funda หรือ technical เนี่ยสิ่งสำคัญเลยนะคะ ในการวิเคราะห์เนี่ยสำหรับตัวเองเนาะอาจจะยึดในเรื่องของ technical เป็นหลักก่อนนะคะ ประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ส่วน หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการดู fundamental ที่มีโอกาสส่งแรงและทิศทางต่างๆ ตามเทคนิคที่บอกเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นแผนในการที่ไอวางแผนการเทรดทองคำเนาะ อ่ะจากวันนี้เนี่ยสิ่งที่ไอเห็นเนี่ยก็ตอนข่าวเนี่ยถ้ามีการสวิงลงมาเนาะเก็บไส้นะคะไอก็จะมองแบบอาจจะมีการมองหน้า buy แล้วเนาะเป็นเป็นจุดที่แบบเออเอ่อสวนขึ้นกลับไปเนาะเพราะว่ามีการขึ้นไปเพื่อสร้าง swing high นะคะแต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะการได้เปรียบสุดๆเลยในการเทรดทองคำตอนนี้สำหรับไอเนาะไอก็ยังมองหน้า sell เออหน้า sell เนาะมาเป็นหน้าแบบหลักๆในการมองเนาะเพราะว่า ต้องบอกว่าด้านล่างเนี่ยเขาก็จะมีโซนในเออเขาก็จะมีโซน demand นะคะที่ให้เราแบบมองเห็นอยู่ว่ามีโอกาสวิ่งไปเก็บราคานะคะ ทีนี้นะคะมันก็สำหรับไอตอนนี้หน้า sell ก็ยังเป็นหน้าที่ได้เปรียบกว่าหน้า buy เนาะแต่ณจุดนี้นะคะณจุดนี้ราคาปัจจุบันตอนนี้นะคะวันที่สามสิบมิถุนายนนะคะมันก็เป็นจุดที่แบบ เออ ไม่ควรพลาดโอกาสในการ buy ขึ้นไปแล้วเก็บจำนวนเอ่อจุดเยอะๆนะคะ เออ ก็จับได้เนาะ ทีนี้นะคะ ตอนนี้มีเริ่มสร้างนัยยะแล้วนะคะ ว่ามีโอกาสจะเกิดขึ้นใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นมันก็มีโอกาสเด้งไปหาโซนก่อนเนาะ แล้วอาจจะมาลงมาสร้าง double top ก็ได้นะคะ แล้วก็ขึ้นไปเด้งโซนสวยๆ แล้วก็ลงอย่างนี้นะคะ ก็เป็นไปได้ ส่วนโซนนี้ถ้าขึ้นมาถึงอีกทีหนึ่งนะคะ ไม่รู้วันไหนเนาะ แต่ถ้าขึ้นมาถึงตอนนั้น เดี๋ยวอาจจะมาวิเคราะห์โซนตรงนี้อีกทีว่า เฮ้ย มันเริ่มบ่งบอก pattern หรือยังนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ตอนนี้เรา buy ขึ้นไปเนาะ จากโซนที่แบบเอ่อแท่งเทียนบ่งบอกเราอยู่ จุดที่ขึ้นไปปุ๊บ แล้วเราจะวางแผน sell ลงมาตามโซนต่างๆนี้นะคะ ก็มาจุดนี้ก็รอ confirm กันอีกทีว่าแบบเฮ้ย pattern ของเขาเนี่ยมีการบ่งบอกอะไรนะคะ ถ้าเขามีการบ่งบอกว่าฉันจะไปต่อแล้วนะอ่าคลิปนั้นนะคะไอก็จะบอกเนาะว่ามันก็ไม่แบบไม่ confirm ชัวร์นะคะ ว่าแบบเอ้ยจะไปจะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าแบบเฮ้ยมันเริ่มทำ pattern ในการมองกราฟเห็นแล้วว่าเฮ้ยมันมีโอกาสนะที่จะแบบเฮ้ยมีการสร้างเป็น double double เอ่อ bottom นะคะไอก็จะบ่งบอกทันทีเลยว่าอ่ะตอนนี้เราก็ยังสังเกตหน้าจุดตรงนี้ buy ได้อยู่นะคะ อันนั้นเดี๋ยวว่าว่ากันคลิปหน้า เอาแบบคลิปนี้ก่อนที่เป็นปัจจุบันเลยนะคะ ว่าแบบราคาทองคำเนี่ยมีโอกาสที่จะเด้งขึ้นแล้วเนาะอ่าแต่ก็รอหน่อยนะออเดอร์นี้นะคะ เพราะว่าอะไรอาจจะเป็นวันนี้ที่มีโอกาสดีดแล้วก็เคลียร์เคลียร์ไส้แล้วก็ขึ้นเลย ก็เป็นไปได้ตอนข่าวตอนกลางคืนเนาะหรือ เออ หรืออาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะ ตอนที่เกิดข่าวแล้วจบอ่ะจบนี่แท่ง day นะ จบ day นะคะ อันนี้ถ้ามันไม่ได้เป็นตามแผนที่ไอวิเคราะห์ในวันนี้ณเวลานี้นะคะ เดี๋ยวไอจะมาอัปเดตในวันพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งว่าแบบทิศทางทองคำจะ confirm ในสิ่งที่ไอพูดวันนี้หรือเปล่าหรือเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่วันนี้ในจุดสำคัญที่มีการบ่งบอกกับกราฟอยู่เนี่ย อืมสวยสวยมากเลย สวยค่อนข้างสวยเลยนะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่แบบบอกเราว่าวันนี้นะคะ ราคามีโอกาสดันขึ้นนะคะ ก็คือในส่วนของ Divergence นั่นเอง เราจะสังเกตว่าวันนี้เนี่ยทองคำเนี่ยมีการไหลลงมานะคะ อย่างเห็นภาพชัดมากเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ oscillator ของเราเนี่ย ไม่ใช่ oscillator ดินะคะ เพราะว่าเอ่อ เอ โอ เนี่ยที่ไอเอามามันไม่ใช่อยู่ใน oscillator เนาะแต่มันเป็นส่วนหนึ่งในการบ่งบอกแรงให้ ให้เรามองเห็นกราฟได้เนาะว่าแบบเออมันเกิด divergence แล้วนะคะอ่ะโซนนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนหนึ่งที่แบบบอกเรานะคะอ่ะ day อาจจะมองไม่ชัด แต่จริงๆมันก็ชัดอยู่นะนี่ที่มันไหลลงมาเห็นไหมมันก็มีการงัดขึ้นนะคะเอ่อที่ไหลลงมาเราต้องวัดจากที่มันไหลนะคะทุกคนอ่ะวัดแท่งนี้ใช่ไหมอ่ะโอเค ก็ยังก็อ่ะ day day ยังอยู่เป็นแรงอยู่อ่ะแต่เริ่มเริ่มเกิดแท่งเขียวขึ้นมาให้เราเห็นบ้างแล้วเนาะอ่ะทีนี้นะคะ ไปดูในในสี่ไอในสี่ชั่วโมงดีกว่าสี่ชั่วโมงน่าจะเห็น divergence ชัดอ่ะทุกคน อืมเนาะอ่ะมาดูสี่ชั่วโมงกันสักนิดนึงอ่ะชัดเจนนะคะชัดเจนสี่ชั่วโมงชัดเจนมากเลยในส่วน divergence เนาะอ่ะมาดูกันตรงนี้นะ ตรงนี้นะคะ ยอด swing low swing low นะคะ ที่เกิดขึ้น แล้วก็ Swing low แล้วก็ swing low ที่เกิดขึ้น Divergence คืออะไรนะคะ Divergence ก็คือการขัดแย้งราคานะคะ อันนี้คือกราฟไหลลง ทุกคนลองสังเกตนะ ปกติกราฟขึ้นกราฟลงมันก็จะแบบยอดแบบ เห็นไหม อันนี้คือเท่ากัน อันนี้คือเท่ากัน อันนี้คลิปนี้จะยาวหน่อยเนาะ อ่ะคลิปอันนี้คือไหลลงมา ในขณะเดียวกัน ตรงนี้ก็ไหลลงมา เห็นไหม อันนี้คือมันเป็น pattern ของแรงอยู่แล้วนะคะ ที่แบบมีการส่งบ่งบอกนะคะ อ่ะ สังเกตตอนขัดขัดแย้งล่ะสังเกตตอนขัดแย้งนะ อ่ะ ตรงนี้ ใช่ไหม ลงหานี่ใช่ไหม ทีนี้ตรงนี้ เห็นไหมขึ้นไปหานี่เห็นไหมก็มีการงัดคานขัดแย้งเหมือนกันพอเมื่อพอมีการงัดคานขัดแย้งปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือ จากจุดนี้ก็ขึ้นไปหาต้านนะคะ สี่พัน จุดเห็นไหมสวยมาก ดังนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยโอกาสที่จะขึ้นไปหาต้านนะคะ ก็มีโอกาสมีโอกาสเก็บกำไรได้เลยอ่ะ เอาเอาต้านชัวร์ก่อนนะต้านนี้ก็ สองพันสามร้อย จุดนะคะ อันนี้ก็วางแผนในการออกออเดอร์กันได้เลยนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยราคาทองคำจะไปยังไง ทีนี้นะคะ อีกส่วนหนึ่งที่แบบไอเล็งเห็นว่าเอ้ยมันค่อนข้างมา confirm ให้ไอมองเห็นว่าเออจุดนี้ก็เป็นจุดที่แบบเริ่มสวยแล้วที่จะ buy ขึ้นไปแล้วก็ เอส แอล นะคะ ที่บอกเมื่อกี้เนาะ ก็จะเป็นในตรงนี้เลยสี่ชั่วโมงพอเรา พอเราย่อยลงมาเนี่ย มันก็จะเป็นในเรื่องของการเอ่อ confirm ของแท่งเทียนละนะคะ ก็จะเป็น engulfing เนาะกลืนกินนะคะกลืนกินอาจจะแบบเฮ้ยไม่สวยแบบเฮ้ยกลืนกินแบบเต็มแท่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่ก็เป็นนัยยะให้เราเห็นแล้วนะคะ ว่าแบบเออมันก็มีแท่งกลืนกินโผล่มาให้เราเห็นแล้วนะคะ อ่ะอันนี้คือในส่วนของ pattern นะคะขา buy ตอนนี้เนี่ยไอไอค่อนข้างแบบรู้สึกว่ามันมี ความความความเขาเรียกว่ามั่นใจเนาะเออมั่นใจนะคะ แต่ว่าถ้ามันแบบหนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่จะโอกาสจะเกิดขึ้นอันนั้นเราก็ไม่ว่ากันเนาะอ่ะทีนี้นะคะ อันนี้คือส่วนหนึ่งใช่ไหมพอเปิดมาสี่ชั่วโมง ทีนี้เราย่อยกันไปอีกนิดนึงนะคะ อีก pattern หนึ่งที่แบบสำหรับไอเนี่ยไอมองว่าแบบเออมันมา confirm รอบนี้เนี่ยค่อนข้างแบบสวยมากๆเลยนะคะ ก็ไปดูหนึ่งชั่วโมงกันสักนิด นะคะไปดูหนึ่งชั่วโมงกันสักนิดอ่ะ สิ่งที่ไอมองเห็นในจุดนี้นะคะ ที่มีการแบบวิ่งทะลุราคาขึ้นไปนะคะ สิ่งที่เขาสร้าง pattern ให้เห็นคือเขาสร้างเป็นอันนี้ ไอเชื่อว่าแค่แค่วาดเนี่ยทุกคนก็ น่าจะมองเห็นแล้วว่ามันเกิดเป็น pattern อะไร Head and Shoulder กลับหัวถูกไหมก็คือขาขึ้นนั่นเองนะคะ ถ้าโซนนี้นะคะ พอเอาอยู่ปุ๊บเนี่ยก็มีโอกาสขึ้นไปแหละนะคะอ่ะซึ่งตรงนี้ที่วิ่งอยู่เนี่ยเขาก็จะวิ่งอยู่ในกรอบ sideway นะคะ วันนี้รอข่าวกลางคืนเนี่ยอาจจะไม่ได้สวิงอะไรมากนะคะ หรือถ้าสวิงก็หาโซนเล็กๆในการ sell buy นะคะ ตามแนวรับแนวต้านนะคะ ที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นอ่ะอันนี้ก็จะเป็นการ sell เนาะอ่าจุดนี้หนึ่งเก้าหนึ่งห้านะคะ แต่ เอส แอล นอกกรอบไปเลยนะ เพราะว่าเรากำลังเล่นเขาเรียกว่าซ้อน time frame นะคะ อันนี้เรากำลังเล่นในโซนวันเอ้ยในวันนี้ตอนกลางวันที่แบบยังไม่เกิดการสวิงมากเนาะแต่ทีนี้พอตอนกลางคืนเนี่ยแผนแผนของการเล่นแบบเหมือนย่อยเนี่ยอ่ะหลังๆเนี่ยและย่อยเนี่ยที่กำลังพูดอยู่ตอนเนี้ยคือเล่นไม่ได้นะเล่นไม่ได้นะต้องรอการ confirm ของแท่งเทียนนะตอนปัจจุบันที่ราคาวิ่งนะคะเออแล้วค่อยออกออเดอร์อ่ะแนวรับก็จะมีตรงไหนแน่นอนแล้วทุกคนเห็นอยู่แล้วนะคะแนวนี้ แล้วก็จะมีแนวนี้อีกแนวนึง ที่เป็นการสร้างไหลนะคะเป็นการสร้างไหลสวยๆเนาะก็ตรงนี้มีโอกาสสวิงได้นะเออสวิงตรงนี้ตรงสวิงตรงนี้นะคะแล้วก็เป็นนัยยะตรงนี้อีกราคาหนึ่งนะคะอ่ะที่แบบมีโอกาสเป็น buy นะคะ buy buy เก็บเก็บแบบจังหวะลูดแล้วก็ขึ้นอะไรเงี้ยนะคะเก็บได้นะคะ อ่ะ มีโอกาสได้หมดเลยนะคะอยู่ที่ว่าราคานี่ค่ะเอ่อจะวิ่งมาสร้างไหลตรงไหน อ่ะอาจจะวิ่งมาตรงนี้เราขึ้นเลยก็ได้นะคะหรืออาจจะวิ่งมาตรงนี้ทำอ่า pattern ของ Head and Shoulder สมบูรณ์แล้วขึ้นเลยก็ได้หรือมาทำไส้ตรงนี้นะคะถ้าแท่งเทียนรูดราคากลับไปแล้วก็ปิดอ่าปิดอยู่ที่แบบบริเวณ เขาเรียกว่าไหลเนาะเออแบบนี้ก็ confirm แล้วแหละว่ามีโอกาสที่จะแบบวิ่งขึ้นไปนะคะอ่ะตรงนี้ดีดไส้ได้หมดนะตรงนี้ดีดไส้ได้หมดเลยนะคะแถวนี้เนี่ยดีดไส้ได้หมดเลยนะคะดังนั้นนะคะวันนี้นะคะตอนกลางวันเนี่ยตอนที่แบบเก็บ buy เนี่ยก็ เอส แอล ตรงนี้นะคะหนึ่งแปดแปดสามนะคะอันนี้คือหนึ่งเก้าแปดหกเนาะ เอส แอล ก็น่าจะประมาณ หนึ่งพันสามร้อย จุดนะคะ ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย จุดอะถ้าเราออกราคาปัจจุบันเลยตอนนี้ เอส แอล มาถึงตรงนี้นะคะก็จะเป็น เอ่อ สองพันสามร้อย จุดไม่ใช่ หนึ่งพันสามร้อย จุดเนาะ สองพันสามร้อย จุดนะคะก็อันนี้ก็คือคำนวณหลอดกันดีๆในการวางแผนการออกเนาะเพราะว่าเราวาง เอส แอล ตรงเนี้ยทุกไม้เนี่ยมันมีโอกาสการสวิงแล้วพุ่งขึ้นได้หมดเลยนะคะดังนั้นก็อันนี้ก็วางแผนดีๆในการออก lot size นะคะอ่าอย่า over lot เนาะเพราะว่าพอร์ตของเราไหวเท่าไหร่เราก็บริหาร เอ็ม เอ็ม แบบนั้นนะคะในการวางแผนการออกออเดอร์ อันนี้ก็จะเป็นทิศทางของทองคำเนาะที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นในวันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นช่วงกลางวันก็ดีหรือจะเป็นช่วงกลางคืนก็ดีถ้าเอ่อมีการจบแท่งเทียนเดี๋ยวเรามา follow ต่อเป็นวันต่อวันเลยนะคะในช่วงนี้ว่าแบบทองคำเนี่ยเขาบอกอะไรเราบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะใครที่ได้ดูแล้วก็วางแผนในการเทรดนะคะก็ขอให้ทุกคนกำไรแล้วก็โชคดีในการเทรดในตลาด Forex และกำไรอย่างยั่งยืนกับตลาดนี้นะคะแล้วเจอกันในคลิปถัดๆไปค่ะ